สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง madamgrace จะพามาดูเด็กๆที่บ้านนะคะ คุณพี่กล้าหาญจอมวุ่นประจำบ้าน
Sit.
ส่วนตัวนี้คุณพี่โซโลค่ะ
กล้าหาญ sit sit กล้าหาญ sit.
คุณพี่กล้าหาญชอบสำรวจไปทั่วเลยนะคะ แต่ขี้กลัวนิดหน่อย ดอกไม้บ้านเรากำลังสวยเลยค่ะ ร่มรื่นไหมคะ นกที่นี่เยอะนะคะ มาแล้วก็สำรวจอีกหน่อย กล้าหาญมาดูคุณพ่อเราออกกำลังกายดีกว่าค่ะ คุณพ่อบ้านเราถึงไม่ได้ไปที่ยิม แต่ก็สามารถจะหาอุปกรณ์ที่ออกกำลังกายได้ โดยที่ไม่ต้องไปที่โรงยิมค่ะ ปลอดภัยด้วยนะคะ จากโควิด ถึงแม้ว่าตอนนี้โควิดจะลดลง แต่เราก็ยังต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ถ้าถ้าฝนจะตกแล้วนะคะเนี่ย ท้องฟ้าเริ่มครึ้มครึ้ม เดี๋ยวคงต้องรอดูคืนนี้ต่อนะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่ามาแล้วค่ะ สาวน้อยอังกอร์ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ